พามาดูสวนนะคะ สวนของปีนี้มีอะไรมั่งเอ่ย ไม่ได้ มาชมสวนกันนานแล้ว เพราะว่า มัวแต่ยุ่งกับร้านอาหารอยู่ ต้นมะรุมค่ะ กะเพรา มะเฟืองนะ นี่มะเฟืองนะคะ ฟื้นจากหน้าหนาว นี่ต้นสะเดาค่ะ ต้นสะเดา ตอนเอามาต้นนิดเดียวตอนนี้งามมากเลย แล้วก็นี่หัว ไอ้ไม่ใช่หัวละพามใบแมงลัก ชะอม สวนมีไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ นี่ต้นพริก นี่พริกขี้หนูบ้านเรา นี่พริกทาบาสโก งามไหมคะ ทุกอย่างทุ่มเทให้เวลาเขา เขาก็เลย ไอ้นี่ให้เรา เขาก็เลยงามให้เรา ต้นมะเขือ แล้วก็ ปีนี้พริกเยอะมาก เพราะว่า เป็นคนบ้าปลูกพริก บ้าปลูกทุกอย่าง พริกงามมากเลยค่ะ นี่เป็นสวนโหระพา ถั่วฝักยาว เดี๋ยวมาเปิดน้ำให้ ลูกๆกัน ต้นแคนะคะ ต้นแค เพื่อนให้มางามมาก และนี่ก็เป็นมะรุม สะเดา นี่ต้น อ่า มะเขือเปราะนะคะ เพิ่งย้ายมาปลูกฝั่งนี้เมื่อวานนี้ก็เลย ยังเปียกชุ่มอยู่ เพราะว่าฟื้นจากเมื่อวาน นี่ก็ต้นพริก พริกชี้ฟ้า เมื่อวานนี้ทำสวนเลยโล่งหน่อย แล้วก็ สวนโหระพาค่ะ โอ๊ย เดี๋ยวน้ำมาฝั่งนี้ละ ต้องเดินไปฝั่งหนึ่ง ว้าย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  น้ำ น้ำ น้ำกำลังจะมา โอ๊ย หนีน้ำก่อน มาทางนี้ มาทางนี้ เดินรอบสวน อ่ะ แล้วนี่ก็สวนกะเพรานะคะ สวนกะเพรา เดินรอบสวนเลย สวนไม่ใหญ่แต่ก็มี หลากหลาย ดูแลไม่หวัดไม่ไหว